ยอดยุทธหนุ่มทำฟาร์มตอนที่สิบสาม นี่ฉันไปได้อาวุธเทพหรืออะไรมากันเนี่ย พี่หนิงเอ๋อสำเร็จแล้วนะ ผู้อาวุโสหลี่จะต้องให้รางวัลพี่แน่ๆ ฉันขอเป็นตัวแทนราชวงศ์เฟิ่งกัวคารวะเทพธิดา หอเซียนอินชิงรั่วคารวะเทพธิดา ศักดิ์สิทธิสถานไท่เหยียนหลิงเซียนคารวะเทพธิดา คารวะเทพธิดา ปีศาจร้ายที่แม้แต่ศักดิ์สิทธิสถานไท่เหยียนยังยอมแพ้ กลับตายลงด้วยน้ำมือนาง ฉันเกือบจะใช้ตะปูตัดวิญญาณทำลายตบะของนางแล้ว แถมฉันยังตบหน้านางด้วย เทพธิดาสำนักเราสิ้นแล้ว จื้ออินสมควรตาย ขอเทพธิดาให้อภัยด้วย เทพธิดาเป็นผู้ใหญ่ใจกว้าง ได้โปรดละเว้นจื้ออิน ละเว้นสำนักของจื้ออิน รู้ไว้ซะด้วยนะ เธอน่ะเกือบจะทำลายแผนการใหญ่ของผู้อาวุโสหลี่ แถมยังกล่าววาจาไม่เคารพต่อเขา สั่งให้เธอทำลายตบะของตัวเองนับว่ายังเบาเกินไปเลย ทำลายตบะ เอือ ขอบคุณเทพธิดาที่เมตตาจืออินขอลา ไสหัวไปซะ พี่หนิงเอ๋อ คราวนี้เราก็เข้ามาเอาสมบัติได้อย่างไม่ต้องกังวลแล้ว นี่คือเทียนหัวเซินเจิ้น สมบัติสูงสุดของหลี่หัวเจ๋อจุน ว่ากันว่าสร้างจากไม้เสวียนหัวหมื่นปี ภายในหล่อหลอมพลังทั้งชีวิตของหลี่หัวเจ๋อจุน ที่ผู้อาวุโสมอบภาพนั้นให้ก็น่าจะเพื่อสิ่งนี้แหละ โชคดีที่เราทำภารกิจของผู้อาวุโสหลี่ได้สำเร็จอย่างปลอดภัย อืม กลับไปส่งมอบงานที่ผู้อาวุโสให้เรากันเถอะ วังของหัวกัว ฝ่าบาท ต้องเป็นฝีมือนางเด็กสารเลวนั่นแน่ๆ มันฆ่าฉวนเฟย ท่านต้องแก้แค้นให้ฉวนเฟยนะ ต้องฆ่านางนั่น หุบปาก อยากให้ฉันตายหรือไง เบื้องหลังของนางคือมีผู้ที่มีพลังยิ่งใหญ่เหนือกว่าเจ๋อจุนอยู่นะ เฮ้ย ทหาร ไปเชิญองค์หญิงหนิงเอ๋อกลับมา ฉันจะแต่งตั้งนางเป็นจักรพรรดิรุ่นต่อไป ขอบคุณภาพวาดของผู้อาวุโส หลิงเอ๋อได้ใช้ประโยชน์จากมันแล้ว จึงนำมามอบคืนด้วยสิ่งนี้ ภาพนั้นฉันให้เธอแล้วไม่ต้องคืนหรอก แต่ว่าไม้นั่น น่าสนใจนะ ดูดีกว่าฟืนธรรมดาทั่วไปเยอะเลย น่าจะเป็นวัตถุดิบการแกะสลักที่ดี แถมทักษะการแกะสลักของเราก็สมบูรณ์แบบ เอาไปขายน่าจะได้ราคา คิดซะว่าช่วยพวกนางอีกครั้งแล้วกัน ถึงยังไงก็น่าสงสารกันขนาดนี้ ฟืน ผู้อาวุโสหลี่เรียกมันว่าฟืน เท่จัง สมบัติล้ำค่าในสายตาผู้อาวุโส ก็เป็นแค่ฟืนจุดไฟ นิ่งไว้ สงบนิ่ง คนอย่างผู้อาวุโสหลี่ แม้แต่ทำอาหารให้แมว ก็คงใช้ไม้เสวียนหัวมาเป็นฟืนแน่นอน ไหนๆทุกคนก็อยู่แล้ว ไหนๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าฉันมีฝีมือทางด้านนี้ จะช่วยอีกครั้งแล้วกัน ขอบคุณผู้อาวุโสหลี่ มีดแกะสลักที่ระบบให้นี่มันใช้ลื่นมือจริงๆ มีดแกะสลักอันนั้นไม่ธรรมดาเลย เป็นวัตถุเซียนที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าภาพวาดม้วนก่อนหน้า ฉันสัมผัสได้เลยว่ามีดแกะสลัก มันกำลังสลักมหาวิถี เป็นวิถีฟ้าดิน ความรู้สึกนี้อาณาจักรเต๋า เสร็จแล้วล่ะ นี่แหละ นี่แหละความรู้สึกของพลังเต๋าล่ะ เห็นหรือเปล่า เห็นใช่ไหม ลมที่ผู้โสเป่ามาคือไอเซียน มันกลายเป็นสมบัติระดับวิเศษยิ่งไปกว่าเดิมอีก ชาตินี้เกิดมาได้พบวัตถุเซียน ต่อให้ตายก็ไม่เสียดายแล้ว <laughs> ทักษะแกะสลักของเรายังใช้ได้เหมือนเดิม อ่ะ รับไปสิ สมบัติเซียนที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้ สามารถสร้างกองกำลังระดับศักดิ์สิทธิสถาน ของที่น่าจะมีแต่บนสวรรค์ แต่กลับมอบให้กันง่ายๆ ฮะ ให้ฉันเหรอคะ จบไปแล้วนะครับสำหรับยอดยุทธหนุ่มทำฟาร์มตอนที่ สิบสาม ถ้าเพื่อนๆชอบการ์ตูนเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป